ได้ยินข่าวไป
ข่าวหยังพ่อใหญ่
โอ้ย
ข่าวโศกข่าวหมานั่นบ่
บ่แม่นข่าวโศกข่าวหมานซื่อๆวุ่นวายกันบักใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
เอาเป็นอีหยังวุ่นวายแนวใดจังใด
มื้อแลงนี่จักสิเป็นจังไดเด้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฝนตกบ่
บ่
พายุเข้า
เฮ้อ
แนวใดอีก
ผมจะสิบอกสู่ฟัง
อืม
มื้อแลงนี่วันที่16เมษายนเนาะ
ถูกต้อง
ทำการแสดงอยู่ที่บ้านสำโรงตำบลพรมสวัสดิ์อำเภอพายุ จังหวัดศรีสะเกษ
อืม
ก่อนปกติเขาสิเห็นว่าสาวน้อยเพชรแพงนี่ ทำการแสดงก่อน วงต่างๆเลยเด้เพราะว่าเพิ่นมีช่วง check sound
อ
ช่วง check sound ก็แล้วแตะมือห้างมือกับ6
ืม
โมงครึ่งห้างมือกับทุ่มหนึ่ง
อืม
บัดที่นี่เมื่อ 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่
แนวใดพ่อใหญ่
โอ้ย คนว่าสั่นอึกกระทึกคือโคม
เอ้าเป็นหยังพ่อใหญ่ ตีกันบ่
เก็บศาสตร์กู้ศาสตร์มาเลือดทืดเท่า
ฝนตกบ่แนวใด
ก็ยังว่า
เป็นแนวใดอีก
เวทีมีปัญหา
ปัญหาแนวใดอีก
ย้ายเวที
โอ้ย้ายเวที โอ
เปลี่ยนมุมพะนะตอนแรกหันสมมุติว่าหันมาจังซี่
้เปลี่ยนมุม อืม
บัดนี้เพิ่นสิเอาหันมาจังซี่
หันไปทางวัด
หันมาทางใหม่
หันหน้าเวทีไปทางวัดเพราะว่าอีหยังเห็นคนแล้วเบิ่งท่าแล้วคือสิบ่ดีพ่อใหญ่
เป็นหยัง
เอ้าถ้าหันมาทางนี้คือว่าคนสิได้หลายจังซี่แหม
โอ้
พอตั้งแต่เปลี่ยนมุมเวทีเท่านั้นล่ะความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นทันทีพี่น้อง
เป็นหยังฮู้บ่
เป็นหยัง
พ่อแม่พี่น้อง ไปปูสาดถาดแต่งแต่ เด็กๆพุ่น
บ่ทันได้ตั้งเวที
บางคนไปตั้งแต่ตี 5สิมาตั้งเวทีจังใด
ฮะ
บางคนไปตั้งแต่ตี 5แล้วบัดที่นี่สาวน้อยเพชรืแพง
โอ้ ค อว่าเดาเอาเลยว่าตั้งเวทีต้องอยู่หม้องนี้ล่ะแม่นบ่ปูสาดไว้ก่อนบัดพอตั้งแต่เพิ่นตั้งเวทีซะแท้เนี่ยมันบ่แม่นคือจั่งเจ้าของคิด
ส่วนใหญ่กะหมู่ที่ปูก่อนนี่กะไทบ้านเอ่ยเพิ่นฮู้ว่าสิหันเวทีไปทางใดเพิ่นถามคณะกรรมการอีหยังเบิดแล้วแม่นบ่ล่ะก็เลยไปปูถ่าเพราะว่าย่านเจ้าของบ่ได้อยู่หน้าเวที
อืม อืม อ๋อ
แล้วก็เป็นจังซั่นอีหลีหั่นนี่เพราะว่าหยังที่โอ้ย
อืม
ตั้งแต่กลางเว้นพู้นแล้วเต็มเบิดศาสตร์นะคือว่าคันเบิ่งตั้งแต่ศาสตร์นี่คนนี่ประมาณจัก 4,000 ได้แล้วล่ะ
ก็ถือว่าบรรยากาศคึกคักเนาะพี่น้องเนาะที่บ้านสำโรง
แต่ว่ามันชุลมุนที่บัดที่นี่
ที่บ้านสำโรงจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องกองทัพศาสตร์บุกที่บ้านสำโรงจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละสมกับเพิ่นว่าอยู่เด้พ่อใหญ่ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับทางศรีสะเกษคือให้ความฮักความหอมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงเทื่อใดก็บ่ผิดหวังจักเทื่อ
แม่น
แล้วยิ่งมือแรง7 8 9เป็นเหตุพี่น้องรอจับตาดูดีๆเพราะว่าเห็นหลายๆคนโพสต์เข้ามาแล้วบ่ว่าสิเป็นในบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าใน เฟซบุ๊กของหลายๆคนเนาะขอเบอร์แน่พ่อใหญ่ขอเบอร์แน่ ขอเบอร์แม่หน่อยแน่ สิเอาไปหยังติพี่น้องสิโอนมาไล่ให้ลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ว่าได้โชคได้ลาภนำลูกสาวแล้ว
ปานนั่น โอ้โห
แล้วเฮาเบิ่งบรรยากาศพ่อใหญ่ข่อยว่าแม่นสิลงแขกเกี่ยวข้าวก็บ่ปาน
ลงแขกเกี่ยวเขา
พี่น้องทางสำโรง
ลงแขกเกี่ยวเขาก็ไข่อยู่เด้
คือว่าวุ่นวายอันเป็นตะมวนอโลด
อะม่วนซะที
หมอลำบ่ทันได้ทำการแสดงอยู่ม่วนแล้วจังซี่แหมพ่อใหญ่
เฮ้ยม่วนซะที
เอาแนวใด
ว่ามันสิฆ่ากันตาย บางคนไปตั้งแต่เว้นๆ ไปปูไว้ ด้านหน้าเลยแม่นบ่ล่ะ ด้านหน้า
เอาแม่นเพิ่นบ่ฮ้อนแดดหรือจั่งใด
อ๋อ เพิ่นปูไว้ เพิ่นมุมดี ได้วิวดีแล้ว โอ้ย ไปคุยให้อันหมู่ฟัง เฮ้ย กูไปปูก่อนหมู่ได้หม่องดีคัก เฮาใกล้เวที ลูกสาวออกมาปุ๊บ จับมือได้ใกล้เลย บ่ต้องบูไป สติบัดทีนี้ พอแต่เขาหันเวทีย้ายเวทีใหม่เท่านั้นล่ะ บัดทีนี้ บางคน
แนวใด
ผู้ว่าทำเลดีๆ บ่ฮู้เรื่องนำเพิ่น เขาไปเบิดแล้ว
เขาไปเบิดแล้ว
เขาหมุน บัดทีนี้มันคนละอย่างเลย
กลับลำบ่ทันแม่นบ่
จาก 1 ไปหา 10 ตอนแรกเจ้าของอยู่ 1 บัดเขาเปลี่ยนเวทีใหม่เจ้าของเป็น 10 ซั่นน่ะ มาบ่ทันหมู่
ที่ 10 แล้วบ่แม่นเฉพาะพ่อแม่เอฟซีเท่านั้นพ่อใหญ่ มีฮอดอันพระ มีฮอดเณรไปปูสาด
เอา ก็ธรรมดา
คณะกรรมการเพิ่นว่าจั่งใด ติไทบ้านเพิ่นว่าจั่งใด บวชเณรภาคฤดูร้อน 100 กว่าองค์หนึ่งพ่อใหญ่ เพิ่นก็อยากเบิ่งคือกัน
แม่น
พระก็มีหัวใจ เณรก็มีหัวใจเนาะ
ค่าตั๋วเก็บเต็มแล้วเด้อ พระเณร
120 บาทพี่น้อง 120 บาท
บ่
อะเนี่ย
บ่ พระกับเณรเก็บเต็มเลย
เก็บเต็มเลยแม่นบ่
เพราะว่าช่วงนี้งานหลาย <laughs> บุญผะเหวดเอ้ย บุญนั่นบุญนี่เอ้ย เว้าหยอกซื่อๆ ดอกพี่น้อง นั่นล่ะ
แต่ว่าเฮาเห็นจั่งซี้แล้วเฮาก็ดีใจอบอุ่นใจเนาะพี่น้องเนาะ แม่น ตั้งเวทีบ่ทันได้แล้ว แต่ว่าสาดเต็มแล้วจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
ไปเบิ่งมาหลายวงแล้ว หัวแต่เห็นสาวน้อยนี่ล่ะ จองคักจองแน่อีหลี ก็บ่แม่นว่าวงอื่นบ่มีปูสาดดอก ก็มีคือกัน แต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้เนี่ย โอ้ย สีสันทั้งนั้น จักเมียผู้นั้น จักเมียผู้นี้
มีฮอดถิ่มเบอร์โทรไว้พร้อม บางเทื่อบอสโจได้โทรไปก็ตามเบอร์โทรก็มี
เตี้ย
เมียน้อยผู้ที่ 1 ผู้ที่ 2 ผู้ที่ 3 ผู้ที่ 4 ว่าไปละ เอาแต่เพิ่นสิเขียนไปละ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสีสันอีหลีสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นบ่ หมอลำบ่ทันได้ทำการแสดง แต่ว่าเฮาก็สิเห็นความ คือจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ ความม่วนความซื่นผ่านช่องยูทูบช่องนั้นช่องนี้ มื้อนี้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมยามช่องยูทูบของพี่ต้นวิมลชัยพ่อใหญ่ เบิ่งบรรยากาศแล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนนำพี่น้องทางศรีสะเกษอีหลี
เปิดไปไสก็มีแต่คลิปอุ๋งอิ๋งล้วงไหก็ยังว่า
มีแต่ล้วงไห อ้าว เอฟซีแฟนคลับเพิ่นได้โชคได้ลาภหลายมื้อนี้ เพิ่นโชคเพิ่นหมานหลาย แต่ว่าบอสโจฝากอยู่เด้พ่อใหญ่
ว่า
อันผู้ใดหมานหลายก็สิเหมาโรงหนังก็บ่ขัดศรัทธาเด้อว่าซั่น บ่ขัดศรัทธาสำหรับผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพเหมาโรงหนังเนาะพี่น้องเนาะ หนังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
โอ้ ว่ากันว่าเดือนนี้ โอ้ อาญาอีหลีได้เมษาเดือนนี้ เอ้า มาเว้าเรื่องคิวการคิวงานจักหน่อยพี่น้อง
ค่ะ
วันที่ 16 นี่ก็มื้อแลงนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ทางศรีสะเกษเนาะ ตามที่บอกไปนั่นล่ะพี่น้อง แล้ววันที่ 17 มื้ออื่นอยู่ไส มื้ออื่นอยู่วัดบ้านจานเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ สุรินทร์
แล้วก็วันที่ 18 พี่น้อง อยู่บ้านหนองคำ แต่ตัวเฒ่ามา ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ กลับขึ้นมาศรีสะเกษอีกคือเก่า โอ้ย เปลี่ยนกันบ่ได้บ่ฮึเนาะ จังบ่ได้เที่ยวดู
<laughs>
นั่นล่ะ บัดที่นี่กะ มื้อต่อมาวันที่ 19 ที่พี่น้องอยู่บ้านขามป้อม ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น บัดที่นี่กะวันที่ 20 อยู่บ้านนากลางหรือบ้านนางกลาง บ้านนางกลาง ตำบลนางกลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พอตั้งแต่สุดวันที่ 20 แล้วพี่น้อง ไปแล้วเด้บัดที่นี่ไปทัวร์ทางภาคกลางบัดที่นี่พี่น้อง
ไปไส
วันที่ 21 อยู่ที่ตลาดดีๆ โรจนะ
ค่ะ
นั่นละ อยู่พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ไปต่อกันอยู่พุ้นพี่น้อง ตลาดคลองตันทิกุล บางปะกง ฉะเชิงเทรา แล้วก็เดินทางกลับมาขอนแก่นบัดที่นี่ วันที่ 25 รอสถานที่ หมายความว่าจังใดบุ เอ้า ว่ากันไปพี่น้อง
รอสถานที่ รอยืนยันสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว แล้วเป็นจังใดสำหรับรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นใจดีพ่อใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดี รายชื่อผู้เหมาโรงหนัง ก่อนหนังจะเข้าฉายเดือนพฤศจิกาพ่อใหญ่ กับภาพยนตร์ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำขึ้นเนาะ บ่ว่าสิเป็นอาจารย์น้ำ บารมีคเนศ หนึ่งรอบ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์หนึ่งรอบ พี่สาวนอร์เวย์หนึ่งรอบ พระเอกวัดศิวดลหนึ่งรอบพี่น้อง เพจเกษตรทำดีเหมาหนึ่งรอบ ขอบคุณพี่หน่อยกิตติมาสตอรี่ ผู้ประสานโอนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า พี่มาเดี่ยวผู้จัดการบอสโจหนึ่งรอบ หมอไมค์สายบันเทิง เจ้าของค่าย ไมค์มิวสิกเรคคอร์ด และกาแฟสไมล์คอฟฟี่ กาแฟคอลลาเจนหนึ่งรอบโอนแล้ว พี่แม่นมณีวรรณสองรอบ พี่มีนบ้านฮัก น้องฮักแพงสองรอบ พี่รอง พี่สาวเดนมาร์กหนึ่งรอบ เฮียหน่อยหนึ่งรอบ เสี่ยหมูหยองเรซซิ่งหนึ่งรอบ เสี่ยนนท์หนึ่งรอบ พี่การชัยหนึ่งรอบ นางเอกออมแอมหนึ่งรอบ นางเอกปอมแปมหนึ่งรอบ น้องอั่งเปาหนึ่งรอบ FC พลังเงียบหนึ่งรอบโอนแล้ว FC อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งช่องธนดลหนึ่งรอบโอนแล้ว ในราคา 30,000 นิดๆ เพิ่นว่า
รอบแต่ละรอบพี่น้อง
แล้วบอสโจกะถิ่มท้าย ผู้ใดสนใจร่วมสนับสนุนทักทายหาผมได้นะครับ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ขอให้รวยๆ นะครับ เพิ่นว่า
เหมาโรงกันแล้ว
เหมาโรงกันแล้ว
หนังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
ค่ะ
โพดโพบักโม่บักแตง
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ รอลุ้น สิได้เล่นนำเพิ่นบ่ ยังรออยู่เด้อ
เอานั่นล่ะพี่น้อง สำหรับการแสดงค่ำคืนนี้เนาะ ก็ขอให้ปลอดฝนสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็หมอลำสู่คณะพ่อใหญ่ เป็นตาม่วนอ่อนซ้อน
เห็นในคลิปเพิ่นว่า
จังใด
โอ้ย เลขอุ๋งอิ๋งออกให้แม่แน่เด้อ เพิ่นน่ะ แม่สิเฮ็ดมาลัยเบิดคืนเลย
เฮ็ดมาลัยเบิดคืนเลย
นำหาลาวพุ้นนั่นล่ะตอนนี้
นำหา นำหาเลย
แต่ว่าฟังเสียงสิถืกกันหลาย
ค่ะ
เนาะ อ่ะ ดีใจนำ สำหรับมื้อนี้เฮาก็จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ